แต่คิดว่าอ้อยเนี่ยก็ผมก็จะทำยืนอยู่ส่วนหนึ่งก็500ไร่เนี่ยก็จะแบ่งแบบ
เป็นอย่างอื่นน้อยหน่อย
น้อย
ให้เป็นอ้อยเป็นหลัก
สวัสดีครับผมธงชัย ผดุงทศชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลสระบุรีเนี่ยทำไร่อ้อยมา <laughs> ก็หลายปี ตั้งแต่โรงงานเปิดพื้นที่อยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอวังม่วงเนี่ยครับคือทำทั้งหมดเนี่ยประมาณ500ไร่แต่แบ่งเป็นอย่างอื่นมากก็คือเป็นข้าวโพดปีนี้เป็นมันที่เหลือนั่นก็เป็นอ้อยโอ้โหตั้งแต่โรงงานเปิด
สามทำตั้งแต่ราคายังไม่ดี
400 แล้วมั้งหรือเท่าไหร่เนี่ย
อืมใช่
คือตอนแรกนะฝนมันดีแล้วก็ดินมันเป็นดินใหม่พอดินใหม่อะอ้อยมันก็ผมเคยไม่ได้ให้น้ำนะตอนก่อนมันก็ไม่มีน้ำจะให้อยู่ได้8 ต่อมันก็เลยดีแล้วก็ละจากข้าวโพดมาทำอ้อยเต็มที่ <coughs> แต่ตอนนั้นเครื่องไม้เครื่องมือมันก็เนาะมันเคยดีมันอยู่ในหลายปีแล้วทีนี้เราก็มาคิดว่าที่ผมทำอ้อยอย่างเนี้ยตอนเนี้ยราคามันก็ดีก็คือสมมติราคาเช่าก็ 1,500 บวกค่าปลูกไปอีก500ดูแลจัดการวัชพืชอีกมันก็ปีต่อปีมันก็ดูดีแต่ผมว่าสู้อ้อยไม่ได้ ตอนหลังๆเนี่ยลองมาทำไอ้ตัดเอาไว้ใบอ่ะแบบลงลิปเปอร์นะมันก็จะสังเกตดูดินมันก็จะร่วนซุยถ้าไปไถพลิกดินความชื้นมันก็จะแห้งเร็วถ้าเกิดระเบิดดินเนี่ยเราก็จะให้น้ำน้อยน้อยขึ้นคือความชื้นมันยังมีอยู่แต่ที่บางพื้นที่มันก็ทำไม่ได้มันเป็นหินตอนนี้ก็ขับเองปลูกเอง <laughs> ก็ขับรถปลูก ก็ไปเรื่อยๆบางทีใช้ลูกน้องไปปลูกลึกไปไม่ขึ้นเขาไม่ได้ดูมั่งอ่ะดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันบางทีเนี่ยดินแข็งๆมันก็วางขนาดนี้แต่ถ้าเจอดินร่วนซุย
ตายโพด
ไอ้ที่เครื่องปลูกมันหนักก็จมลงไปอีกกบลึกไม่ขึ้นซ่อมเยอะทีนี้มันก็ทำให้อ้อยเกิดไม่เสมอกันทีนี้ไอ้ปลูกเองเราก็ต้องมั่นใจไม่งั้นเราก็เสียหายเยอะอย่างน้อยร่องเนี่ยมันไม่เท่ามันกว้างมั่งทีมั่งการทำรุ่นมันก็ยากรถเล็กเข้าไปก็ยากเข้าได้ไม่ได้มั่ง โรงงานน้ำตาลสระบุรีถ้าเท่าที่เคยส่งอ้อยนะเขาก็ดูแลดีจะเป็นเรื่องเงินบำรุงต่อหรืออะไรก็ดีก็แนะนำสมควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ให้ความรู้วิชาการมาเราก็มาเลือกปฏิบัติเอาบางครั้งเขาให้มามันไม่ตรงกับเราเราก็มาเลือกใช้เอาสอดคล้องกันไปปกติอาชีพอื่นก็ไม่มีเนาะไม่มีไอ้แบบคนที่จะมาดูแลเลยพอขายก็โพดขายมันมาแล้วก็แล้วกันอย่างโรงงานนี้ก็ยังติดตามดูแลเรื่องอะไรทุกอย่างว่าคุณเดือดร้อนอะไรก็คือเขาก็ต้องดูแบบว่าไม่ใช่ว่าได้ทุกรายหรือว่าอะไรเงี้ยเขาต้องดูเราทำจริงไหมอะไรไหมแต่ผมมาทำจริงๆคือใช้เงินจากเรากู้มาจากโรงงานอ่ะให้มันเป็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่ไปซื้อรถทีนี้มันก็มีผลเราทำจริงแล้วฝ่ายไร่เขาก็ดูแลว่าเรากู้มาเราทำจริง เขาก็มันก็ง่ายถ้าไอ้ดูแล ของที่เราทำอยู่เนี่ยสมมติว่าเราปลูกอ้อยเนี่ยให้น้ำหยดเนี่ยบางทีหนูมันกัดสายอะไรผมก็เดินดูทุกวันเนี่ยพันสายพันอะไรบางทีมันจะรู้ทุกอย่างแล้วเราก็จะบอกคนงานถูกว่าอีตรงนั้นมันไม่ดีนะตรงนี้ไม่ดีไปดูซิตรงนั้นคือทำอะไรเราก็เนาะถ้าเราซื่อสัตย์ต่อเขาเขาก็จะดีสมมติว่าเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมอย่างน้ำมันเอาบางทีขาดแล้วโอ้โหโรงงานเดี๋ยวรอวิกหน้าได้ไหมน้ำมันไปลงก่อนอ่ะได้คือเขา ก็เครดิตดีก็มันก็พอช่วยเราไปได้แต่คิดว่าอ้อยเนี่ยก็ผมก็จะทำยืนอยู่ส่วนหนึ่งก็500ไร่เนี่ยก็จะแบ่งแบบ
เป็นอย่างอื่นน้อยหน่อย ให้เป็นอ้อยเป็นหลัก
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณธงชัย ผดุงทศครับเป็นตัวอย่างและก็เป็นกลุ่มแรกๆนะครับสำหรับโครงการด้วยนะครับ